สวัสดีมิตรสหายที่รักทุกท่าน คลิปวิดีโอนี้ก็จะนำท่านอนุโมทนายินดียินดีกับมนุษย์ที่ มั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ข้าพเจ้าขออนุโมทนายินดียินดียินดี กับสรรพชีวิตสรรพจิตวิญญาณสรรพพลังงานสรรพสัญญาณ สรรพสิ่ง มนุษย์ชายหญิงที่มีอยู่ในโลกจักรวาลประสบความสำเร็จในกิจการงานเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านและล้านล้าน จนได้รับการยกย่องเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี ทั้งในประเทศไทย ทั่วโลก ทั่วจักรวาลในทุกๆโลกทุกดวงดาว ข้าพเจ้าขออนุโมทนายินดียินดียินดีในความสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวย สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินในโลก ทุกรูปทุกนามสมมุติขออนุโมทนายินดีในความสำเร็จ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขออนุโมทนายินดีกับสรรพสิ่งสรรพชีวิตสรรพจิตวิญญาณสรรพสัญญาณพลังงาน สรรพหน้าที่ชายหญิง ที่เกิดมาแล้วจนถึงวัน สิ้นอายุไข ไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยปราศจากโรคาภัยพานเบียดเบียน กล้ำกลายทุกรูปแบบ มีพละกำลังใจเปี่ยมล้นสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยอายุวันนะสุขภละข้าพเจ้าขออนุโมทนายินดียินดียินดีกับทุกรูปนามสมมุติที่ปราศจากโรคาภัย ไม่เคยเจ็บป่วยเลยในโลกขอยินดียินดี ด้วยความยินดีอย่างยิ่งด้วยเทอญ พูดทันไหมกำหนดจิตตามก็ได้นะหรือไม่ก็ไปจด ใส่กระดาษ ท่อง หรือพูดตามวันละอย่างน้อยห้านาที จะได้กี่จบก็ไม่เป็นไร ให้ได้วันละห้านาที เวลาไหนก็ได้นะครับสวัสดีครับ